ก็โชว์ไปเลยละกัน <coughs> แผนของเราก็คือไปฆ่า AFK ก่อนแล้วค่อยไปเล่นกับเพื่อน <laughs> ได้ยินไหม
โอเคครับได้ยินรู้เรื่อง ไปลงสุดแมปเลย
ปล่อยเพื่อนมันลงกันไป เราค่อยไปสมทบทีหลัง เราไปยิงบอทก่อน
จะมีให้เหรอวะพี่ <laughs> เหมือนรอบที่แล้วไม่มีเลยไอ้เหี้ย เหี้ยลงไปแล้ว ลงไปแล้วกี่คนเนี่ยลงไปทั้งสองคนเหรอ อย่างนี้หว่า ลงไปคนเดียว
ไปก่อนเลย อย่ามาบังจอลูกไปออกไป
ไอ้เหี้ย เกมสุดครับ อ๋อเกม อ๋อเหี้ยเพื่อนล้มไอ้สัสล้มได้ไงวะนะ นู่นเต็มเลย นู่นนู่นนู่น ล้มไปดิเหี้ยจังไร
แผนเดียวกันเหรอมีข้างบนมีข้างบน
แผนเดียวกันเลยเหรอ มีเหรอ
แปด ปุ้ง แบบว่า
ไหนวะยังไม่เห็นเลย อ๋ออ๋ออ๋อนู่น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 
เฮ้ยอยู่ในบ้านก็มี ในบ้านมี สวยน้อง
ตรงนี้ไหมพี่มาปะ
ไม่มาดึงได้ดึงได้
เฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วนะ ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แตก
เอ้ ยเต็งจัดเลย
จากโซนี่เกมเมอร์น้อยเกินไปแล้วน้อง
<laughs>
ตึงเปี้ยหนังยางอะครับพี่ เฮ้ยเหี้ยแรม7ดีพี่โคตรดีเลยว่ะชอบ อุ้ยที่มันมี RPG สัตว์เมื่อกี้นี้
ใช่ไหม
ดีไม่ใช่ RPG ไอ้จังไรอะ เฮ้ยใครลาสมุ
ไม่ได้ปลา
อ้าวใครปลาคะเนี่ย มีคนแน่เลยวะ
ในบ้านในบ้าน
เฮ้ยมีคนมองผมนั่นอยู่ข้างบนหัวเลยพี่อ้ำ
หลังคาเนี่ย
มีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มองทำไมโอ้ยคนยิงหลังผมพี่ มีคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะพี่
โอ้ย พีจี
อุ้ย
ตายไอ้
สวยพี่
พีจี
ทำเหี้ยอะไรกัน
สัตว์เอ้ย
เหี้ยกระตก
มัน <laughs> คอนเทนต์มายัดมึงเลยเมื่อกี้
แบบมึงหรอ ยิงเหี้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วไงไอ้สัตว์เฮ้ยอะไร
ใครโดดล่ม
มีเหรอ
หรือเปล่าวะ
อ๋อหลอนนะ อันนี้หลอนนะ
เออละ
ตกใจจัดตกใจพีจีจัดนี่หลอนเลย โดน RPG หลอนเลย เหี้ยคอนเทนต์ชิบหาย มีปะเนี่ยเงียบแล้วว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปเถอะพี่ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์แมวก่อน
ไปเลยพี่ไปหาเพื่อน โอเค
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
พี่เหมือนจะมีคนนะเนี่ย
ไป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  พุ่งไปแล้วเหรอ
มีจริงพี่แอมใช่
แป๊บนึง กำลังไปกำลังไป
ยี่ตัวเดิมปะเนี่ย โอ้ยเชี่ยยิงไม่โดนไอ้สัส
เหี้ย
อุ้ยเฮ้ยไม่โดนเหี้ย
ล้มล้มล้มหนึ่งตัวหนึ่งตัว
หลบเลย
ตรงนี้ตรงนี้
เหี้ยไม่โดนได้ไงวะไม่โดนไม่โดนโอ้โหเหี้ยไม่โดน
โอ้ยเกาะสวย หมดตี
มีคนอีกพี่มีคนอยู่ข้างในอีก
เฮ้ยเห็นละ
มีอีก
เกาะแตกเกาะแตก
อุ้ยเชี่ยไม่มีคนไอ้เหี้ยเอ้ยนอนอยู่จังไร
โอ้ยสัตว์เอ้ย ระเบิดกูโดนระเบิด
ผมต้องหน่วงต้องหน่วง
เออ
หน่วงแปลกๆเนี่ยเหี้ยเป็นไรนักหนาเนี่ย
มันมีหลายตี้เลยเหรอวะ
อืม อ้าวกำลังตรวจสอบเพื่ออัปเดตที่อะไรวะ อ้าวอย่าบอกว่ากูหลุดอะ
ได้เหรอ
สงสัย
อ้าว กูก็ออกมาเลย
ฮะ อะไรพี่
กูก็ออกมาเหมือนกันเลย
ใช่เหรอ เหี้ยผมมาค้างแล้วตอนเนี้ย
กูก็ค้างมันเขียนว่ากำลังตรวจสอบเพื่ออัปเดตอ้าว
เออปิดเลยไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆละ
What the fuck
เหี้ยอะไรวะ
เกมปิด
แต่โดนโปรเหรอ หยุดให้บริการอะไรเงี้ยไอ้สัสกูต่อยนะไอ้เหี้ย
โดนแบนเนาะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรกูทำอะไรผิดนี่เหี้ยเหนีย ผมนี่งงเลยครับ
เราไปยิงมันไงเมื่อกี้
เอ้าไอ้เหี้ยกูยิงก็ยิงปกติไม่ได้สัส
ไปยิง AFK ไง อ้าวเกมค้างเลย
อ๋อ
บางที เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
หลังจากที่เกมค้าง เราเลยหาเกมที่คล้ายๆกับ Call of Duty มาเล่นกัน ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็พูดตั้งนานซะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว กูก็ว่าทำไมเงียบกริบเลยไอ้สัสเครียดเลยไอ้สัสนึกว่า ตึงแล้วไงเราไปตึงซะแล้วไง
นี่โดดยิงโชว์โดดยิงโชว์เลย
โอ้โหพี่อาร์ม เหี้ยยิงได้ไงวะไอ้สัสเอ้ย พี่นี่พี่อาร์มใช้โปรป่ะนะพี่
โอ้อะไรก่อนโอ้อะไรก่อน
โปรแฮกหยับไอ้สัสเฮ้ยกูป้อมปืนจังไรเอ้ย
อยากดันก็เข้ามา
กูเกลียดป้อมปืนตรงนั้นมากเลยบอกให้
UAV ออนไลน์
โอ้ยเหี้ยป้อมปืน
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันตั้งป้อมปืนหลังอ้อมนี่ว่า
อะไรอะ หลังอ้อมเนี่ยเหรอ
<laughs>
ผมตั้งไว้หมดอะไอ้เหี้ยหน้าอ้อมหลังอ้อมกูตั้งหมดอะตรงเนี้ยเอาดี
เฮ้ยเอาว่ะ ตัวนี้มันเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูฆ่าเยอะสุดเลยเนี่ยไอ้สัสเพื่อนทำควยอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูสไนนี่
สวัสดีตัวนี้
โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย เล่นอยู่แล้วเย็ดแหม
พี่ สไนมันยิงช้าแต่ว่ากระสุนมันไปไวไง
ใช่
กระสุนมันไม่ค่อยย้อยอะ ไม่ต้องเล็งไงก็ยิงโดนอะ
เออจริง โอ้โหโอ้โหกระหน่ำ
อุ้ยเยอะ มาดิมาดิ
อุ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเจอรอยนัดลุยดอก
โซนี่อยู่ไหนสแกนหาก่อน
อืม โอ้โหเหี้ย
โซนี่อยู่ไหนสแกนหาก่อน
ตายดิรออะไร เน่า เน่าแล้วเน่าแล้วเออ โอ้ยเหี้ยใครวะน่ะไอ้สัตว์
อุ้ยโอ
ร้อยนัด้อีกแล้วไอ้เหี้ย พี่เป็นไรกันมากกับร้อยนัดป่าวะบ้านพี่ไม่เคยใช้ร้อยนัดอ่ะหึ <laughs> ทำเหี้ยอะไรข้างบนนะ
นี่ไหนนะ
อุ้ยเอ้ยหันมาไม่ทันเลยแบบ
เอ๊ะ
โอ้ย แม่งยืนดักหน้าฐานเลยจังไรนี่
โอ้ยโหยิงโดนได้ไงวะ
โอ้ยใครอ่ะโอ้โหโดนไอ้เหี้ยนี่ยิงไอ้สัส ใครยิงป้อมปืนกูไอ้สัส อย่าให้รู้นะไอ้เหี้ย
สวัสดี
เอือ
สวัสด
แม่งยิงเพื่อนีเขาเขายิงกูไอ้สัตว์เอ๊ยจังไรที่มา วู้ฮู้เออ
สวัสดีอีกรอบสวัสดี
เหี้ยสามรอบแล้วไอ้สัตว์ทำไร
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนวะไอ้เหี้ยติดขื่อไอ้สัตว์จังไรที่ไหน
นี่ ไม่โดน สัตว์เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ติดขื่อไอ้เหี้ย รออะไรอะติดขื่อเดี๋ยวรออะไรอะเออไอ้เหี้ยโดนป้อมปืน
โอ้ยมึงตายก่อนนะกูแล้ววิ่งไปฆ่ามึงเลย
ป้อมปืนอีกแล้วอะเฮ้ยอะเฮ้ย ไอ้รับบ่ได้ไอ้รับบ่ได้นี่เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยอ๋อเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เราระแวงนะเราใจไม่นิ่งนะ
นี่กูตกใจหมดเลย ทำอะไรข้างบนน้อง
อุ้ยไอ้เหี้ย ไม่ทันเลยสุด จักไรเนี่ย
อ้าว
อืมเหี้ยเอ้ยที่สาม
เอากูยิงได้80ตัวกูลืมใช้อันนี้
อะไร
ใช้นิวเคลียร์
<laughs>
เกมหนึ่งเนี่ย ทีม
ผมออกไปแล้วดิ
เอา
เข้าไปแล้วกันอะ
ด่านเดิมเลย แต่มันเป็นทีม ด่านทะเลทราย โอฮาน่า อะไรวะนะ
หึ โอฮาร่า ซาฮาราไอ้เหี้ยโอฮาร่าอะไร ไปเรื่อยไปเรื่อยเลยคนนี้
ไปไหนกันวะ
ยามอยู่ทีมไหนเนี่ยเฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันชิว
ใช่ป่ะโอ้มันไม่อยู่คนละทีมมันน้อง
<chuckles> อยากยิงกูไม่ไหว โอ้ยเหี้ยโดนอะไร แขนไงแขนที่หาย <chuckles> เราต้องวางป้อมปืนไว้ที่บ้านอันหนึ่งเว้ยเวลามันมาบ้านเรามันจะโดนยิง มันคือสเต็ปผม
<laughs> เต็มอะไรก่อน
ทำเหี้ยอะไรยิงไม่ไหนสเต็ปบันไลกันนะพี่
<laughs> ชอบอะไรกัน
สเต็ปสบายบันไลกันนะไอ้สัส พี่ได้อัดใช่ไหมอัดคลิปเกมนี้ลงปะเนี่ย
เฮีย อัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่ตอนนี้เหรอเนี่ย
เออ
เหี้ยด่ากระจุยเลยไอ้สัส ไม่บอกอะ
<laughs>
โอ้โหหยาบชิบหาย
นี่ไง พี่โดนยิงคมกว่าว่ะน้อง Step SF Special Force <coughs> UAV ออนไลน์
เดี๋ยวกูสับปืนยิงแม่งเลย
อุ้ย โอ้โห
สับสเต็ปบีๆเหรอ เอฟไปยูบอร์ดเลยเหรอ
มาซุ่มอะไรตรงนี้น้อง
ต้องมายืนนิ่งกันแล้วอะพี่ มันไม่ออกมาเลยอะมันเงียบกริบเลยอะ อืมกูยิงซุมหน้าฐานเลยจังหวะนี้
โดนพี่ดักเกิดไง มันเจอพี่คุมกำเนิดไง
เออ เอาดิ ผมยิงกับมีด เอาดิ มาเดี๋ยววะ เออไม่ต้องเกิดได้เลยคุมกำเนิดมันนั่นแหละ มาทูมาทูมาทูนองมาทูนอง
โอ้ยเหี้ยมาทูนามาท้าท่า อะไรวะเนี่ย
หืม จะเป็นไลออนคิงเหรอ
<laughs> เอาคุณนามาท้าท่า พี่ไม่ได้ป้อมปืนเลยเมื่อไหร่จะได้เนี่ย พี่ยิงทะลุ กระโดดยิงหัวเน้นๆ
สวยป้อมปืนมาแล้วดักหน้าฐานเลย
<laughs> เอ้ยวัน9คิวแล้วอ่ะเหี้ยตึงเกินน้อง
เฮ้ยยิงไม่ได้เว้ยตัวนี้ <laughs> มาดิป้อมปืนผมอยู่ตรงนี้ใครก็มามาดิกูมีโดรนด้วยเอาดิ
เอา กูก็ตรงนี้ด้วยเฮียเอา
<laughs> มึงออกกันยังไงกูถามจริงเนี่ยมันออกไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยเอาดี
นี่ไงแคมป์เลย
ๆโอ้ยแคมป์จริงนี่โคตรน่าเกลียดเลย <chuckles>
นี่โดดยิงด้วยโอ๊ย ไม่น่าเรียกโดนเลยวะโดนไม่ชอบทำกูตายไงไหวไหมเลย เฮ้ยโซนี่มันคิวเท่ากูแล้ว
มันหลบหนีไปแล้ว ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเหี้ยจังไรวะ
เฮ้ย โซนี่มันมาแล้วน้องๆนี่ไงกูโดดยิง3หัวเลย หัวที่4อุ้ยไม่โดน
นี่มึงจะหนีไปไหนวะนะไอ้สัส <chuckles> โดนออกไปมึงก็โดนป้อมปืนกูยิงเหมือนเดิมไอ้สัตว์ออกไปทำเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> นี่เลยไอ้เหี้ยเอาออกมาดีตายแม่งหมดตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้ อ้าวเกิดได้ก็เกิดเอาดิ <laughs> โคตรกดดัน
นี่คุมกำเนิด
โคตรจังไร โคตรคุมกำเนิดจริงนี่กูบอกให้คุมจริงพี่เอ้า
ยิ่งกว่าวันทัดอีกตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้มันนำกูแล้ว
พี่ดูป้อมปืนผมดิ
ไม่ได
เอาพี่ดูป้อมปืนผม้เอานั่นแหละเหี้ยจังไรจัดอะบอกให้ เอาที่โดนปืนแล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูตาย เฮ้ยอยู่ตั้งนานหามึง ยิงดิป้อมปืนพี่อะทำงาน นี่ป้อมปืนกูแตกหมดแล้วปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาดี
โอ้ยเฮ้ยกูโดนยิง2รอบแล้ว
ยังไม่ไหวสัสเหลืออีกอันหนึ่ง
มัน <coughs> วางได้สูงสุด 3อันน่ะ
ยิงไปไม่ตายอะป้อมปืนกู
เฮ้ยทีมนู้นมันไม่เล่นกันเลยเหรอ หรือเราตึงกันเกินไปวะ
ใส่เราจะตึงเกินไปโอ้เหี้ยปืนป้อมปืนกูอยู่ครบเลยเว้ย เฮ้ยกลับมาอยู่ที่เดิมอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโคตรแคมป์เลยสัตว์
มันน่าจะไป ที่แคมป์จริงจังไรยิ่งหาย
โอ้โหโดดยิงว่ะ
เป็นกูไม่เล่นแล้วนะบอกกดออกเกมเลยเหี้ยจริง
นี่กูโดดยิงอ่ะโอ้ยตึงจ้าด
เป็นกูกดออกเกมแล้วนะนี่ ตัวขนาดนี้นี่เออ กูตาย ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วป้อมปืนกูยิงกระจุย
อุ้ยเย้ยแตกอีกแล้ว เฮ้ยโซนี่มันดำกูแล้ว
ต้องทำอะไรจริงไอ้เหี้ยป้อมปืนยิงนี่อยู่ใช่ไหม อุ้ยคนทำลายป้อมปืนผมจังไรที่นี่โอ้ยกูตายเลยเหี้ย <chuckles>
โอ้โหยิงกูโดนด้วย
อุ้ยมีคนทำลายป้อมปืนพี่อาร์ม
แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ยโดนเอาแล้วเอาแล้วมันเกิดมันดันแล้วไอ้เหี้ยมันดันมาแล้ว
<coughs> มันเอาแล้วอ่ะ
เหี้ยมันจะกำเริบเสิบสารอะไรไอ้นี่ หือมึงจะกำเริบเสิบสารกับกูบ่ หือพูดมาสิ
<laughs> พี่กูโดดยิงเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้ย
<coughs> มันทะลุผ่านป้อมปืนกูมาเลย
นั่นแหละพี่
เฮ้ยตัวนี้มันเอามาเกิน14ตัวแล้ว
อื้อ โอ้มาสิครับน้องๆหือไอ้เหี้ยป้อมปืนกูพังเหรอ พังแล้วเหรอ ยังนี่หว่า
โอ้ยมันตั้งป้อมปืนหน้าบ้านมันแล้ว
เออ
<coughs>
โคตรเหี้ย โอ้ย <chuckles> ป้อมปืนกูทำหน้าที่ได้ดีมากลูกน้อง ลูกพี่ลูกชาย เฮ้ยเหี้ยป้อมปืนพังไอ้สัส จังไรแมน
โอ้ โดดเยอะไปหน่อย
โอ้เยอะเหลือเกินเนี่ย ยิงบ่ทัน กูมีโดรนทำไมกูไม่ใช้โดรนวะ กูก็ลืมไปเนาะเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดรนอีกเหรอ เฮ้ยพี่อาร์มเอาจังอะพี่
โอ้ยเฮียโดนดัน
อุ้ยเหี้ยเยอะจังเฮ้ยเฮ้ยเยอะจังอะเออเห็นแล้วกูหลอนแล้วเนี่ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหไอ้เฮียเข้าหัวกูเลย
อ้าโดนป้อมปืนกดด้วยไอ้เหี้ย ยิงบ่ทันเขา เชี่ยโดนยิงร่วงเลยครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ง่วงได้ ไม่ใช่มะร่วงก็มะเร็ง
โอ้โห
ไม่ใช่มะเส็งก็มะโรง
เออกูเจอตัวเดิมยิงบ่อยเกินไปแล้วนะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เออมันฮึดสู้แล้วว่ะ
ยิงบ่ทัน เชี่ยมึงจะหือเหรอไอ้ซันนี่ ไม่ได้หรอกเพราะว่ากลัวกดอยู่
นี่กูเจอไอ้เหี้ยท
น้องจะมาขืนน่าจะอำนาจ
วียิงเยอะไปแล้วนะ
เออทวีคนเหี้ยชื่อทวี
แล้วกูมองแป๊บเดียว
ตั้งชื่อยังไงชื่อทวี
นี่ไงโนสโคปไปดี
อือฮึ ทำไมกล้องเสียงอะไรวะ
ไม่โดนได้ไงวะ <coughs> นี่ยิงกูก็โดนกูดี
เอากลับมาดักอีกแล้วไอ้เหี้ย <chuckles> เรากลับมาแล้วไอ้เหี้ยกู Welcome to Thailand ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ๊ย เหี้ยตายเลยไอ้สัตว์พอพูดกูตายเลย
หืมหืมหืม
65แล้ว อืม ขอนิดเดียวนิวเคลียร์ลงบ้านมึงแน่ไอ้เหี้ยพวกมึงอะ ขออีกนิดนึงไอ้เหี้ย เจอนิวเคลียร์กูแน่
เฮ้ยโอ้ติดกล่อง โอ้ยิงติดกล่องเฉย
เออ ตายได้ไงวะ
นี่ยิงติดกล่องเฉย อุ้ยเฮียเอาจ้ะ
มีคนอ้อมหลังไว้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหกระโดดเยอะไป
อ้อมน้อยเหรอไอ้สัตว์อ้อมทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาพิยดา
<chuckles> อะไรวะนะ ผมนี่อึมเลย
สวัสดี <laughs> รออยู่เลย
อึม โอ้ยไอ้เหี้ยอ้อม มีตัวอ้อมอ่ะพี่
โอ้ยหลบไม่ได้
อ้อมเหี้ยอะไร
เย้คาวาซากิ ใครว่าชื่อคาวาซากิ
มอไซค์ป่ะพี่
<laughs> มันขึ้นมาคาวาซากิ
อีซูซุป่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหแกตลิง
โอ้
กูเกลียดแกตลิง <chuckles> ใครยิงมันตายก่อนวะเนี่ยเหี้ยมันจะมาเลย
ฆ่ามันฆ่ามัน
อยู่ในบ้านเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยมันกดมาแล้วพี่มันดันมาว่ะ เหี้ยนี่
ไม่อนุญาตให้ดัน เอ้ยทำไมโดนยิงมันไม่เข้าเลยวะ
โอ้ยโดนกด
เอื้อ
ไม่รู้ว่ะ พี่อาร์ม71แล้วเหรอพี่โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเท่ากัน
เฮ้ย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 ยังไงยังไงอะ อย่าไปฆ่า
อย่าหนีดิโอ้ยเหี้ย
<laughs> ยังเสมอ
เท่ากันเลยเอ้าเหี้ยแล้วทำไมพี่อาร์มได้ไอ้เหี้ยอันดับหนึ่งแน่อ่ะ
เลย ไม่รู้อ่ะ เยี่ยมันว่ะ
ไอ้สัส